ย้ายไปทางนี้ต่อต่อ
เออย้ายมาทางนี้ได้
ต่อต่อ aura me underscore official
เลิศ
นะคะฟิลเขามีฟิลเตอร์ให้ด้วยไม่ใช่อะไร
อุ้ยเราก็คือลดส่วนลดเยอะมาก
ยังไง จริง
สองตลับเหลือแค่หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาทมีของแถมด้วย
วิเวอร์
และส่งฟรีอีกด้วย
ใช
ใช่แล้
่
ใน TikTok นะคะสองตลับราคา
ว
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ
สองร้อย หก
บาท
มีคนถาม
และมีของแถมและส่งฟรีอีก
คนแพ้ง่ายใช้ได้ไหม
คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
บอกขอไฟให้น้องหน่อย
มีคนถาม
ต้องเปิดแสงหน้าจอแล้ว
แพ้ง่ายใช้ได้ไหม
อ่า
แม่
ได้
ได้จ้าผิวแพ้ง่ายใช้ได้หมดเลยนะตัวนี้
ใช้ได้
ใช้ได้นะคะ ไม่อุดตันทุกคน
ไม่มืดเมย์ไม่มืดหน้าหน้า
ไม่แพ้
เพิ่มไฟไหม
หน้าหนูมืดเหรอหนูจะเป็นลมหรือเปล่า
ไม่มืดไม่มืดสวยแล้ว
ไม่มันค่ะ
ใน TikTok สวยมาก
สวยแบบฟริ้งสวยด้วย
ไฟอยู่นี่นะเนี่ย
ใกล้มาก
ไปใกล้แล้วนะอีกนิดนึงนะเป็น
อีกนิดก็คือถึงหน้าแล้วนะ
อีกนิดนึงคือตรงนี้แล้วอะ
ลองลองลองเพิ่มแสงที่หน้าจอไหมฮะ
ไม่สว่างมากนะ
จริงจริงเพิ่มแต่ที่หน้าจอตัวเองก่อนตอนนี้
สว่างมากนะจริง
หรือถ้าเพิ่มไม่ได้ลองซื้อโทรศัพท์ใหม่ดูไหมฮะ
ในนี้สวยมาก
มีคนบอกว่าในตอตอสวยมาก
จริงเหรอหนูต้องไปส่องอยู่ต่อต่อแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ออร่ามี
เดี๋ยวหนูไปแชร์ใน TikTok ด้วย อ่ะ คนที่กำลังดูใน TikTok อยู่นะคะ ฝากแชร์เข้าลง Twitter หน่อยนะ Hashtag AuraMe X กับ Charlotte นะคะ
อยากเป็น
ของพี่สวนมาแล้ว
AuraMe underscore official
หนึ่ง
จะบอกว่าน้องตัวจริงคือสวยมากพวกเธอต้องอิจฉา
เพราะหนูใช้ออร่ามีหนูก็เลยมีออร่าไง
อ่า
ไม่เถียง ไม่เถียงเลยคือความโอ้ยสวยจริงด้วย เอาล่ะ
สวยแสงสวยมาก
โอ้ยขึ้นอันดับหนึ่งเลยอ่ะ
ย้ายไปดูในนี้ดีกว่า
ออร่ามี
ใน Facebook ค่อนข้างที่จะเหมือนจะเป็นลม
ตอนนี้ TikTok
เอางี้เอางี้น้องบอกว่าใน Facebook ห้ามแคปนะฮะ
TikTok พันแปดแล้ว
ห้ามแคป ถ้าแคปก็ใส่ฟิลเตอร์ให้ก่อน
เขาถามว่าอกหักใช้ได้ไหมคะ
อุ้ย
อยากอุ้ย
อุ้ย
อันนี้คืออ่านคอมเมนต์หรือบอก
ตัวเอง
อกหักแล้วอยากมีคนใหม่ไหมถ้าอยากมีคนใหม่ก็ต้องใช้แป้งออร่าก่อนเข้าใจไหม
หรอ
เราจะได้มีออร่าคนจะได้เข้าหา แต่ถ้าเรายังแบบไม่ใช้แป้งเอ้ยมีออร่ายังนั่งเศร้าเนี่ยเขาไม่เข้าหาเขาไม่มาแล้วนะ
จริงตอนนี้สองพันคนแล้วใน
เอาแล้ว
TikTok
อุ้ย
แรงมาก
เขาถามว่าในคอนเสิร์ต
อุ้ยใจสองแสนสี่แล้วว่าหัวใจ
โอ้ย เขาถามว่าในคอนเสิร์ตชอบตัวเองตอนไหน
ว้าย
อะไรจ๊ะ
ชอบทุกตอน
มีคนซื้อสิบตลับ
เย้สิบตลับออกแล้ว
หกพันเก้า
พี่ไม่อ่านชื่อหน่อย
ใน